เอาง่ายวอลรอบหน้าต้องชนะไหนอยู่ไหนมาดีอยู่ไหน
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรหาแป๊บ มาดีอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ตรงเก็บกระหล่ำกระหล่ำ ข้างหลังอ๋อมีมาดีอยู่ข้างหลังครับ อ่าอ่ากำลังสวนไป
นี่ปะอ๋อไม่ใช่เต๋อ
ขับเลนปกติ อ่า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 
นี่ปะคันแดง
นี่เอาสีดำปะ นี่รถ Xerx ครับอยู่อุโมงค์ครับลุงตรงอุโมงค์มาดีอยู่ตรงอุโมงค์ อยู่ไหนละ ปั๊มหน้าครับลุง จอดปั๊มหน้ามาดีจอดปั๊มหน้า
เอามา เฮ้ยคุมเลยเดี๋ยวกูลากให้ ไปแจ็คไปกับพวกนู้นเดี๋ยวกูลากให้
ได้ครับ ได้ครับ
ใหญ่พลาดมึงรวมคนดีๆแล้วก็อุ้มไม้หมดเลยเดี๋ยวกูลากให้เดี๋ยวกูลากตำรวจให้ตำรวจไม่ได้เล่นแล้ว
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมบอกเจอกันเลยเจอกัน
เฮ้ยรวมคนดีๆเดี๋ยวกูลากเอง กดเยี่ยวครับทุกคนขอเยี่ยวก่อนไม่ไหว
บ้านนี้บ้านคุณ
คิดถึงคนอยู่หลังบ้านด้านหลังบ้านเนี่ย ผมจำได้เลยอะ คลังอาวุธ อย่าแทงว่าเออกันเยอะไอ้เหี้ยตำรวจสอนอเลยคิดดีๆตำรวจ15 คน ทั้งสอนอเลยนะเว้ยฮออีก Xerx
ฮัลโหลครับลุง
ตามพวกมันไว้ติดตูดเลยนะเพราะว่าพวกมันชอบหาย
ครับ ได้ ได้ลุงแล้วเอามันเลยใช่ป่ะถ้าได้ก็คือเอาเลยนะ
get ปะ ใช่เอาเลยอุ้มไม่ได้เพราะว่าคุณรอตำรวจอยู่ทั้งสอนอแล้ว
โอเค
Xerx ต้องรีบ
ได้ได้ได้ครับลุงได้จัดให้
ต้องเข้าเมืองให้ได้ก่อนเพราะน้ำมันหมดก่อน อาหารก็ไม่มีไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย สมาแท็บไม่โดนว่ะ ตามไม่ทันแล้วข้างหลังอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่รู้ประชาชนประชาชนพี่ประชาชน ใช่ใช่ใช่รถเขาติด
เอาไปเลยตำรวจ จับไป
เขาปล่อยเขาปล่อย เฮ้ย ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถ
ฉีดยาเลยครับฉีดยาเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใครชนตะกี้เนี่ยไม่มาขอโทษอะไรเลยเหรอ
ยก ว่านะครับลุง
ใครชนตะกี้นี้ไม่มาขอโทษอะไรเลยเหรอ ผมต้องปิดเมืองล่าแล้วปะ
เหมือน เหมือนเป็นประชาชนหรือเปล่าครับที่ชนลุงเมื่อกี้
ถ้ามันบอกมันไม่จ่ายค่าปรับหรือว่าไม่อะไรผมจะปิดเมืองล่ามันนะผมจำรถมันได้
โอเคครับเดี๋ยวให้ตลอประกาศให้นะครับ ขออนุญาตอุ้มได้ไหมครับมันติด
อือฮึ
โอเคครับ
สวัสดีครับลุง
GTO สีดำมาประกาศให้ผมหน่อยนอกนั้นผมปิดเมืองล่าแล้วนะ
GTO สีดำที่ชนลุงใช่ไหม
ใช่ถ้ามันไม่จ่ายค่าปรับให้ผมผมจะล่าทั้งเมืองแล้ว
อ่า ใครเห็น GTO สีดำนั่นไหมที่ชนอ่ะ
พี่ก็
ลองตามหาดูหน่อยดิว่าใคร
ผมเห็นเขาไปทางตลาดเนี่ย
ลองเอาสักคนไปดู
ผมลองขับไปดูครับ
วอลลองไปดูให้หน่อยไป ครับลุงผมขออนุญาตแจ้งข้อหานะครับ
จับไปจับไปจับไปไม่ต้องคุยเยอะ
ได้ครับผมได้ครับ
เสียเวลา แล้วไอ้ตำรวจที่ยิงอ่ะเดี๋ยวเจอกัน ไอ้เซิร์กกูเกมแล้วนะ
ฮัลโหลครับลุง
เจอครับพี่
กำลังไปช่วยลุงเอาไปช่วยก่อนไหมเข้าไปช่วยก่อนลุงก่อนดีกว่า
มึงสั่งคนไปดูที่กระดาษด้วย GTO สีดำ
โอเคครับ
ตามไล่กูดิมันชนรถกูคาที่เลยแล้วไม่ดูด้วยไม่หันหลังดูด้วย
โอเคครับลุงได้ ได้ครับลุง ได้ครับได้ครับ
แจ็ค ไปดูตรงที่เปลี่ยนสีรถเด้
ได้ครับ
เปลี่ยนสีรถมึงเฝ้าไว้เลย แล้วก็ตามหา
ได้ครับผม
GTO สีดำด้วยเอาคาตีเลย
ได้ครับ โอเคครับ
เออแล้วก็ให้คนเจอถ้าเจอปุ๊บตีแม่งให้หมดเลยพวกไหนก็ตีแม่งให้หมดเลยเฮีย
ครับลุง ได้ครับได้ครับผม
ไม่เว้ยมันชนแล้วมันไม่มาดูเลยเว้ยไอ้เฮีย มันชนแล้วมันไม่ได้เหลียวเลยอะ จะพูดว่าภาพไม่ตรงกันไม่ใช่ครับภาพมันตรงกันครับ เชี่ยชนแบบคาที่เลยอะติดเลยอะ ติดเลยอะ คาที่เลยอะ เมื่อกี้เนี่ย ไม่หันมาดูเหลียวตาสักนิดเลยอะ นครบาลมาฮาเลยผมเล่นหมดอะผมเล่นจนแบบสุดเลยอะพวกเนี้ยถ้ามันชนแล้วแบบทำตัวเหี้ยๆอย่างนั้นอะ เล่นสุดอะ มาเหอะมึงจะมัดรวมเหี้ยอะไรมึงก็มัดรวมมาเลย20-30 คนมึงมาให้หมดเลย จะมัดรวมทั้งประเทศมึงก็มัดมา ตะกี้มันจอดดูด้วยผมเห็นอยู่จอดดูนิดนึงอะ ใช่คันสีน้ำเงินมีลายแดงๆ ได้สีดำคันสีดำมีลายนิดนึง จำได้จำได้จำได้สีดำๆมีลายหน่อย ควายหลุดถนนเหรอไม่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีใครผิดหรอกคือเราก็ขับรถมาเร็วเขาก็ไม่ผิดแต่ว่ามึงแม่งไม่จอดดูอ่ะคือมึงเห็นโดนจับแล้วมึงไปเลยอ่ะใช่ปะ คือมันไปเลยอ่ะ มันไม่มันลงมาแบบว่าเอ้ยขอโทษนะครับนู่นนี่นั่นไม่มีครับ คือมันขับมาด้วยความเร็วไม่มีใครตั้งใจหรอกที่มันเกิดขึ้นกับอุบัติเหตุตะกี้เนี่ยแต่ว่ามันควรจอดลงมาดูไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงจอดปุ๊บแล้วมึงแค่ดูแล้วมึงก็ขับไปเลยอ่ะมันทุเรศเดี๋ยวกูจะจัดให้เลยสัตว์ ตัวนี้มันจะหนีมันจะขึ้นได้เหรอวะ ใครวะเนี่ย
เต๋อเองครับ
ไอ้เต๋ยมึงแหกคุกเป็นเปล่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนจับอย่างไวเลยสัตว์
ตอนแรกกะจะถือร้านแล้ววิ่งยิงด้วยแม่งยิงไม่โดนด้วยยิงโดนร้านอ่ะ
เดี๋ยวไปตามไล่ไอ้เหี้ย
ออกเดินทาง
GTO สีดำก่อนมันชนกูคาที่เลยรถติดเลย เหมือนรถมาดีอ่ะคันสีดำตะกี้เนี่ย กระลาดกระลาดรวมกระลาด
ได้ครับ
ปิดเข้ารถออกให้หมดเลยแจ็ค
ได้ครับ เจออยู่คนหนึ่ง
หมอไปไหนหมดอะ หมอฉีดยาหน่อยชาโด
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เข็มเล็กเข็มใหญ่ลุง
เข็มใหญ่เข็มใหญ่ มีอาหารปะขออาหารหน่อยใช่ใช่สายบิน
ได้ครับใส่บินใช่ไหม มีครับ
ขอหน่อยขอหน่อย
ใส่
ไม่มันออกสีแดงมันออกสีแดงมันออกสีแดงเลย มันออกสีแดงๆอ่ะเงาเงาแดงแดงผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ดำดำเงาเงาแดงแดง
เกอร์ มานั่งหน้าลิซ่า
เดี๋ยวค่อยว่านะครับ หาเดี๋ยวหาเอง
วอลเกอร์อยู่ไหนวอลเกอร์อยู่ในวอลหรือเปล่า
น่าเจออยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนสีรถอ่ะ
นี่ป่ะครับ
นะ
เนี่ยครับข้างหน้าลุงครับ
ใช่ไหมครับลุง
มึงอ่ะชนกูใช่ปะ
ไม่ได้ชนครับผมชนแค่ GB 200ที่จอดอยู่เมื่อกี้ครับทางมากาลาด
ไม่ทางมากาลาดอ่ะมันมีคันนึงจอดดูอยู่ตอนที่ตำรวจไล่อยู่อ่ะ
ขับเลยครับ
อ๋อ อ๋อใช่ครับลุงตอนนั้นตอนอ๋อตอนนานแล้วครับ
ใช่ไหม
รบกวนอย่าจอดรถขวางทางจราจรนะครับ
ใช่ครับ
แล้วไงอ่ะ
ผม
ผมขอโทษครับ ก็ผมเห็นลุงอุ้มอยู่อะ
แล้วไงอ่ะ
ผมก็เลยแบบ
มึงไม่ลงมาดูหน่อยเหรอ
ที่แรกจะไป
งั้นมึงขึ้นไปบนตึกแดงดิ มาขึ้นไปบนตึกแดงไอ้หนู มันหนีป่ะดูดิ ลงมาดิ แล้วทำไมไม่จอดมาขอโทษหน่อยล่ะ
ผมเห็นลุงอุ้มคนอยู่ครับแล้วตำรวจก็ไล่ด้วย
อ่ะแล้วมึงเห็นรถกูติดไหม มึงเห็นรถกูติดไหมตอนมึงชนกูอ่ะ
เห็นครับ
อ่ะจอดดู
ครับผมขอโทษครับลุง
อยู่แก๊งไหน
อยู่อินเวดครับลุง
กูตีนเบียดให้หมดเลยเอาไหม
อ๋อไม่ครับลุงเอาแค่ผมพอครับ ผมไม่อยากให้พวกพี่เขาเดือดร้อนครับลุง ข้างล่าง ชั้นล่าง
รถคันนี้กูขอได้ไหมล่ะ
คันนี้ผมยืมพี่เขาขี่ครับผมไม่มีรถเป็นของตัวเองแล้วครับ
มึงมีรถป่ะ
ไม่มีรถเป็นของตัวเองแล้วครับลุง
งั้นมึงก็ไปหามาให้กูคันหนึ่ง โอเคไหม
เป็นรถแบบไหนครับลุง
300,000ขึ้นอ่ะ
300,000ขึ้นแล้วครับ
อ่า งั้นกูตีพวกมึงให้หมดเลยอ่ะ
โอเคครับลุง
หามาใช่ป่ะ
อย่างพวก R32 นี่ได้ไหมครับลุง
ได้
ครับลุง
กูไม่เอาหรอกกูล้อเล่น
โอ้ย
เออกูไม่เอาหรอกไปมึ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
งตอบตรงดิ
ขอบคุณครับลุง
โอเค
ขอบคุณมากๆครับ
ไปตามหาพวกมันดิ ไม่ผมที่ผมไม่ทำเพราะว่าเขาไม่หนีเขายอมรับ เขาไม่หนีเลย โดนจับช่างมันครับมันอุบัติเหตุไอ้เหี้ยมันไม่อยากให้เกิดมันไม่อยากให้ใคร